This is VPN Podcast, the sound that the veterinarian should listen.
สนับสนุนโดย บริษัท ทีเจ แอนิมอล เฮลท์ จำกัด ใครที่เลี้ยงสุนัขแก่เคยสังเกตกันไหมคะ ว่าสุนัขเหล่านี้มักจะเชื่องช้า มึนงง ไม่ค่อยร่าเริง นอนผิดปกติ หรือมีพฤติกรรมอื่นๆที่แปลกไป หลายคนอาจจะคิดว่าอาการเหล่านี้เป็นอาการที่พบได้เป็นปกติ แต่จริงๆแล้วนี่อาจจะเป็นสัญญาณของภาวะของระบบประสาทในสุนัขแก่ค่ะ วันนี้ทาง VPN Podcast เราจึงเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดร.นิรุต สุวรรณามาพูดคุยกันในหัวข้อ โรคทางระบบประสาทในสุนัขแก่ค่ะ ตั้งแต่ในโรคกลุ่มนี้มีอะไรบ้าง อาการหรือว่าการดูแลรักษาไปจนถึงการป้องกันในโรคเหล่านี้กันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ สวัสดีครับ
ให้อาจารย์เล่าให้ฟังก่อนค่ะว่าโรคทางระบบประสาทที่พบได้บ่อยในสุนัขแก่มีอะไรบ้างคะ
ครับ ก็จะแบ่งเป็นกลุ่มโรคนะครับ ที่เราเจอได้บ่อยในกลุ่มของสุนัขแก่นะครับ เริ่มจากอันดับหนึ่งเลยก็คือกลุ่มของโรคที่มีปัญหาเรื่อง degeneration นะครับ ก็คือเป็นการเสื่อมของตัวสมองนะครับ โรคที่เจอในภาวะการเสื่อมของสมองอันดับหนึ่งเลยที่เจอก็คือกลุ่มของ Canine Cognitive Dysfunction Syndrome นะครับ หรือว่า CDS นะครับ ซึ่งโรคนี้ก็จะเป็นอาการที่ใกล้เคียงกับในกลุ่มของอัลไซเมอร์ในคนมากๆนะครับ อุบัติการในการเจอของโรคในกลุ่มนี้ก็เริ่มเจอเยอะขึ้นทุกวันนะครับ รองลงมาก็จะเป็นกลุ่มของโรคของสมองอย่างเช่นเนื้องอกในสมองนะครับ โดยเนื้องอกในสมองที่เราเจอเนี่ยก็จะเป็นในกลุ่มของทั้งเป็น primary brain tumor ก็คือตัวเซลล์ต้นกำเนิดเนี่ยเกิดจากเนื้อเยื่อในสมองโดยตรง หรืออาจจะเป็นกลุ่มของ เป็น secondary brain tumor ก็คือเป็นกลุ่มเนื้องอกที่มีการ metastasis หรือว่ามีการกระจายตัวจากเนื้องอกที่อวัยวะอื่นนะครับ ปัจจุบันที่เราเจอเยอะๆก็คือกลุ่มของการแพร่กระจายมาจากเนื้องอกในปอดนะครับ หรือว่าเนื้องอกในกลุ่มของเนื้องอกเต้านมนะครับ หรือว่าเนื้องอกในกลุ่มของม้ามหรือว่าตับก็ได้นะครับ แล้วก็จะเป็นอันนี้ก็คือกลุ่มของการเกิดการอักเสบในสมองนะครับ พวกกลุ่ม encephalitis อาจจะเป็น old dog encephalitis นะครับก็มีได้ทั้งการอักเสบแบบที่เกิดขึ้นเองนะครับ เป็นกลุ่มของ immune mediated encephalitis ก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นกลุ่มของพวก infectious นะครับ อย่างกลุ่มของ canine distemper ในสุนัขอายุเยอะๆก็ยังสามารถเจอได้อยู่นะครับ แล้วก็กลุ่มของ E. canis นะครับ พยาธิเม็ดเลือดก็มีโอกาสทำให้เกิดภาวะ encephalitis ในสุนัขแก่ได้เช่นกันนะครับ อีกอันนึงก็จะเป็นกลุ่มของโรคหมอนรองกระดูกนะครับ หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท โดยเฉพาะเวลาที่สุนัขอายุเยอะๆนะครับ หมอนรองกระดูกก็จะเริ่มเสื่อมนะครับ ตัวหมอนรองกระดูกก็จะสูญเสียความนิ่ม ความยืดหยุ่นลงไป ทำให้เวลาที่สุนัขกระโดดหรือเคลื่อนไหวเนี่ยทำให้มีการฉีกขาดของตัวหมอนรองกระดูกค่อนข้างง่ายนะครับ โดยเฉพาะในสุนัขบางสายพันธุ์อย่างเช่นพุดเดิ้ลชิสุบีเกิลนี้นะครับ พอมีการฉีกขาดของตัวหมอนรองกระดูกก็ทับไขสันหลังก็เกิดภาวะอัมพฤกษ์หรืออัมพาตตามมาได้นะครับ อีกการหนึ่งก็คือกลุ่มของพวกเนื้องอกในตัวไขสันหลังเองนะครับหรือว่าเนื้องอกในกลุ่มของกระดูกสันหลังนะครับซึ่งก็เจอได้เหมือนกันนะครับเริ่มเจอเยอะขึ้นเช่นกันนะครับหรือกลุ่มพวก trauma นะครับ trauma ในสุนัขแก่เราก็จะเจอทั้งในกลุ่มของ traumatic brain injury ก็คือสมองกระทบกระเทือนนะครับแล้วก็กลุ่มของ traumatic spinal cord injury นะครับส่วนหนึ่งนะครับจากการที่ซักประวัติเพิ่มเติมเนี่ยเราจะพบว่าสุนัขพอเริ่มอายุเยอะขึ้นการเคลื่อนไหวอาจจะเชื่องช้านะครับลุกยากนะครับเดินช้าเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะโดนรถยนต์ชนหรือเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ได้สูงหรือบางทีเจ้าของอาจจะถอยทับเองนะครับเป็นสุนัขที่ชอบนอนอยู่ใต้ท้องรถเจ้าของนะครับพอเจ้าของสตาร์ทรถมาก่อนก็จะวิ่งพรวดออกมาหนีออกมาได้แต่ว่าพออายุเยอะขึ้นลุกได้ช้าก็พบว่าเจ้าของก็ถอยทับก็ได้นะครับก็มีโอกาสเจอได้เหมือนกันนะครับก็จะเป็นกลุ่มของโรคสุนัขแก่ที่เกี่ยวข้องกับระบบประสาทนะครับนอกจากนี้ยังมีโรคที่อาจจะไม่ได้เกิดจากตัวความผิดปกติของระบบประสาทโดยตรงนะครับแต่ว่าเป็นกระบวนการที่เกิดการเสื่อมของอวัยวะอื่นของร่างกายนะครับแล้วก่อให้เกิดอาการทางระบบประสาทนะก็อย่างเช่นในกลุ่มของภาวะตับวายไตวายนะครับตับวายก็จะเหนี่ยวนำทำให้เกิดกลุ่มของ hepatic encephalopathy ได้นะครับหรือว่ากลุ่มภาวะไตวายนะครับก็จะเกิดเป็น uremic encephalopathy ได้ก็จะมาด้วยอาการทางระบบประสาทเช่นกันอาจจะมาด้วยอาการชักอาการเบลองงนะครับหรืออัมพฤกษ์อัมพาตก็ได้นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือกลุ่มของพวกโรค hypothyroidism นะครับซึ่งเกิดภาวะอ่อนแรงของตัวระบบประสาทได้เช่นกันแล้วก็อาจจะเป็นกลุ่มของ hypoglycemia นะครับ hypoglycemia ในสุนัขแก่ก็อาจจะสัมพันธ์กับในกลุ่มของพวกเนื้องอกชนิด insulinoma อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับว่าพวกนี้ก็จะเป็นกลุ่มของโรคของที่เกี่ยวข้องกับระบบประสาทในสุนัขแก่ๆที่เราเจอได้บ่อยๆในปัจจุบันนะครับ
ก็จะเห็นว่าโรคทางระบบประสาทมีหลายโรคเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าในวันนี้เราขออนุญาตพูดถึงแค่โรคสมองเสื่อมหรือ Canine Cognitive Dysfunction Syndrome หรือว่า CDS ค่ะ ก็คืออยากทราบว่าโรคนี้คืออะไรคะ แล้วก็ในตอนต้นที่อาจารย์บอกว่ามันคล้ายกับโรคอัลไซเมอร์ในคนนี้มันคล้ายกันยังไงบ้าง
ครับในส่วนของโรคcanine cognitive dysfunction นะครับหรือว่า CDS ตรงนี้นะครับจริงๆแล้วก็คือกลุ่มของเป็นโรคกลุ่ม degeneration นะก็คือมีการเสื่อมนะก็มีการตายของเซลล์ประสาทนะครับกระบวนการตายของเซลล์ประสาทเนี่ยเกิดขึ้นจากการที่มีสารตัวหนึ่งก็คือตัว amyloid beta เกิดขึ้นนะครับทำให้เป็นตัวเหนี่ยวนำทำให้เกิดการตายของเซลล์ประสาททีนี้เซลล์ประสาทที่ตายก็จะมีเซลล์หลายกลุ่มนะครับด้วยความที่ในสมองเนี่ยมีเซลล์ประสาทอยู่หลายชนิดเพราะฉะนั้นเซลล์ที่ตายเนี่ยเมื่อเกิดการตายปุ๊บการทำงานของสมองตรงบริเวณนั้นก็จะสูญเสียไปนะครับโดยเฉพาะสมองส่วนที่ควบคุมเรื่องความคิดความจำการเรียนรู้ต่างๆนะครับจะสูญเสียไปนะครับก็จะเกิดอาการที่แสดงออกมาเป็น CDS ได้นะครับทีนี้สาเหตุจริงๆก็คืออย่างที่ผมเกริ่นไปแล้วเนาะมันเป็นการฟอร์มตัวของ สารเปปไทด์ตัวหนึ่งก็คือ amyloid beta peptide ตัวนี้นะครับเป็นตัวสำคัญมากๆนะครับที่เป็นตัวก่อให้เกิดเป็นต้นกำเนิดของตัวความเสียหายของตัวเนื้อเยื่อสมองนะครับซึ่งสาร amyloid beta ตัวนี้นะครับเกิดขึ้นมาเช่นเดียวกับในคนนะครับในคนที่เกิด โรคอัลไซเมอร์เนี่ยนะครับก็จะมีสารตัวนี้เพิ่มขึ้นในสมอง มากเช่นกันนะครับทำให้เหนี่ยวนำทำให้เกิดการตายของเซลล์ประสาทนะเพราะนั้นในคนกับในสุนัขนะครับที่เกิดขึ้นในส่วนของตัว CDS เนี่ยจึงมีความคล้ายคลึงกันมากนะครับแต่ว่าในคนเนี่ยเขาก็จะมีการศึกษาเพิ่มเติมอีกว่ามันจะมีสารตัวอื่นที่เหนี่ยวนำทำให้เกิดการเสื่อมของสมองด้วยนอกเหนือจากอะไมลอยด์เบต้านะครับส่วนของสุนัขเนี่ยอาจจะยังไม่เจอชัดเจนเท่าไหร่นะมีเพียงแค่อะไมลอยด์เบต้าเท่านั้นที่ใกล้เคียงกับของคนมากที่สุดนะครับเพราะนั้นอาการต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นกับในสุนัขเนี่ยก็จะคล้ายๆกับอาการที่เกิดขึ้นในคนเช่นกันก็คือเกิดภาวะความจำเสื่อมเกิดภาวะการเรียนรู้ที่ถดถอยลงไปนะครับรวมทั้งอาจจะเกิดภาวะการเคลื่อนไหวร่างกายที่ผิดปกตินะครับอ่อนแรงหรือทั้งถึงขั้นเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือถึงขั้นการ control กล้ามเนื้อร่างกายผิดปกติได้เช่นกันนะครับ
แล้วสุนัขกลุ่มไหนบ้างคะที่เสี่ยงต่อการเป็น CDS ต้องเป็นสุนัขแก่เท่านั้นหรือเปล่าคะ
ก็จริงๆแล้วการฟอร์มตัวของอะไมลอยด์เบต้าเนี่ยนะครับถ้าดูจากการศึกษาที่ผ่านมาจริงๆเนี่ยสามารถสร้างขึ้นมาได้ตั้งแต่อายุ7ขวบขึ้นไปนะเพราะนั้นโอกาสที่จะเกิดการฟอร์มตัวของอะไมลอยด์เบต้าเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ช่วงอายุนี้เพราะนั้นอาการเนี่ยก็สามารถเจอได้หลังจากอายุ7ปีขึ้นไป 7-8 ปีขึ้นไปนะครับโดยการศึกษาเนี่ยนอกจากเจออะไมลอยด์เบต้าที่อายุ7ปีแล้วเนี่ยเขาพบว่า clinical sign หรือว่าอาการเนี่ยสามารถแสดงออกได้ตั้งแต่อายุ8ปีขึ้นไปนะเพราะนั้นสุนัขที่มีความเสี่ยงในการเกิด อัลไซเมอร์เนี่ยก็คือตั้งแต่อายุ8ปีขึ้นไปนะครับโดยเฉพาะสายพันธุ์เนี่ยสามารถเจอได้หลากหลายสายพันธุ์มากนะครับโดยสายพันธุ์แรกที่เขาเจอเนี่ยก็คือเป็นในกลุ่มของสุนัขพันธุ์บีเกิล นะครับเป็นบีเกิลที่เราเจอเป็นสายพันธุ์แรกๆเพราะฉะนั้นอันนึงเนี่ยในคนเนี่ยเขาก็เลยนิยมนำสุนัขในส่วนของสายพันธุ์บีเกิลเนี่ยนะครับไปใช้ในการทดลองหรือศึกษาขบวนการการเกิดโรคอัลไซเมอร์นะครับในคนหรือการพัฒนายานะในการเอาไปใช้ในส่วนของการรักษาอัลไซเมอร์ในคนเนี่ยก็มักจะเริ่มศึกษาในกลุ่มของสุนัขพันธุ์บีเกิลก่อนนะเพราะว่าอย่างที่เกริ่นไว้ว่าขบวนการการเกิดโรคในสุนัขกับในคนเนี่ยคล้ายกันมากๆนะครับ
แล้วในส่วนของการวินิจฉัยโรคล่ะคะอาจารย์ต้องทำยังไงบ้าง นอกจากสังเกตอาการแล้วเราสามารถมีวิธีอื่นในการวินิจฉัยด้วยไหมคะ
ก็ในปัจจุบันนะครับอาการที่เรา ใช้ในการดูหรือว่าในการ classify ว่าสุนัขมีความเสี่ยงต่อการที่จะเกิดในส่วนของตัวอัลไซเมอร์เนี่ยเราก็จะแบ่งกลุ่มอาการออกเป็น 5 กลุ่มอาการหลักๆนะครับก็คือการเกิดเราเรียกชื่อย่อว่า DISHA นะครับ DISHA ก็คือย่อมาจากตัว D นะครับ D ก็คือ disorientation นะครับ disorientation ก็คือการที่สุนัขเริ่มมีอาการงง หลงนะครับหลงทิศหลงทางนะครับอย่างเช่นเดินสเปะสปะเดินไร้ทิศทางพวกนี้ไม่สามารถโฟกัสได้ว่าจะเดินไปทางไหนจะไปซ้ายหรือไปขวานะสุนัขอาจจะมาด้วยอาการคือยืนนิ่งๆนะครับไม่รู้จะไปซ้ายไปขวาหรืออาจจะเดินวนอยู่กับที่อย่างนี้ก็ได้นะครับเป็นกลุ่มของ disorientation นะครับที่2ก็คือจะเป็นกลุ่มของ I ก็คือ interaction นะครับ interaction ก็คือปฏิสัมพันธ์ระหว่างตัวสุนัขเองกับตัวเจ้าของนะครับมีอาการปฏิสัมพันธ์ที่น้อยลงนะครับเริ่มไม่สนใจเจ้าของนะเจ้าของเดินมาก็ ไม่สนใจนะครับหรืออาจจะมีปฏิสัมพันธ์กับสุนัขที่เลี้ยงด้วยกันก็ได้นะครับเริ่มไม่สนใจไม่เล่นด้วยกันนะครับหรืออาจจะแสดงอาการก้าวร้าวดุร้ายทั้งที่เคยเป็นสุนัขที่ friendly ด้วยกันนะครับเลี้ยงอยู่ด้วยกันเล่นด้วยกันนะกลายเป็นดุร้ายเข้าหากันก็ได้นะครับอีกอันนึงคือ S นะครับ S ก็คือในกลุ่มของsleep wake cycle นะครับก็คือเป็นขบวนการที่วงจรการหลับตื่นที่ผิดปกติไปนะครับสุนัขก็จะมาด้วยอาการคือมักจะตื่นกลางคืนนอนกลางวันซะเป็นส่วนใหญ่นะครับบางครั้งตื่นมาตอนกลางคืนก็ตื่นมาเดินตื่นมาโวยวายเห่าไม่มีสาเหตุอย่างนี้ก็ได้นะครับเป็นกลุ่มของsleep wake cycle ที่มีปัญหานะครับอันนี้จะเป็นผลจากการที่เซลล์ประสาทที่ใช้ในการควบคุมเรื่องการหลับตื่นเนี่ยผิดปกติไปนะครับ H ก็คือจะเป็นในส่วนของตัว house soiling นะครับ house soiling ก็คือสูญเสียกระบวนการการtraining ในการขับถ่ายที่ผ่านมานะครับอย่างเช่นสุนัขได้รับการฝึกว่าจะต้องขับถ่ายตรงนี้หรือว่าปล่อยออกไปนอกบ้านขับถ่ายที่สนามหญ้าหน้าบ้านนะครับก็จะมีพฤติกรรมพวกนี้เปลี่ยนไปจะขับถ่ายไม่เป็นที่เป็นทางนะครับหรือว่าปล่อยออกไปนอกบ้านแล้วไม่ยอมขับถ่ายก็วิ่งกลับเข้ามาในบ้านที่จะมาขับถ่ายในบ้านแทนซึ่งไม่เคยทำพฤติกรรมพวกนี้มาก่อนนะครับก็จะเป็นอาการหนึ่งที่บ่งบอกได้ว่าน่าจะเข้าข่ายเป็นกลุ่มของอัลไซเมอร์นะครับตัวสุดท้ายก็คือ A ครับก็คือ activity นะครับ activity ก็คือมีการทำงานมี activity ที่ผิดปกติไปอย่างเช่นอาการย้ำคิดย้ำทำในกลุ่มของrepetitive activity คือกลุ่มของย้ำคิดย้ำทำอย่างเช่นเดินวนอยู่กับที่นะครับกระวนกระวายนะครับพวกนี้เป็นต้นนะก็จะเป็นอาการเด่นๆของตัวดิชานะครับนอกจากดิชาอาการ5อย่างตรงนี้แล้วนะครับก็จะมีอาการอื่นๆที่สามารถเจอได้อย่างเช่นเห่าหอนไม่มีสาเหตุนะครับเห่าโวยวายโดยเฉพาะตอนกลางคืนนะครับบางเคสที่มีอาการค่อนข้างรุนแรงเนี่ยจะพบว่าสุนัขเขาจะเห่าทั้งคืนเลยนะครับก็คือไม่สามารถนอนได้เลยนะครับก็จะก่อความเดือดร้อนรำคาญให้กับตัวเจ้าของเองหรือว่าเพื่อนบ้านอะไรพวกนี้ได้นะครับหรืออาจจะเกิดอาการชักนะครับตามมาได้นะครับเพราะว่าสมองสูญเสียเซลล์ประสาทลงไปเยอะขึ้นก็จะพบอาการชักตามมาร่วมด้วยได้นะครับ
แล้วในส่วนของดิชานี่คือเราต้องพบทุกอาการเลยไหมคะถึงจะบอกว่าเป็น CDS หรือว่าแค่อาการใดอาการหนึ่งก็ได้
จริงๆไม่จำเป็นครับว่าจะต้องพบทุกอาการทั้ง5อย่างนะครับปัจจุบันเราจะใช้วิธีการวินิจฉัยในกลุ่มของ clinical sign โดยการดู สกอร์เรามีการให้สกอร์เราก็คือ apply ในส่วนของตัว อาการของดิชาเนี่ยเอามาใช้ในกลุ่มของ การให้คะแนนเป็นสกอร์ก็คือดูความถี่ในแต่ละอย่างนะอย่างเช่นในกลุ่มของ disorientation มีความถี่บ่อยมากน้อยแค่ไหนเราก็จะให้สกอร์นะครับถ้าอาการเป็นไม่มากคะแนนก็จะน้อยแต่ถ้าเกิดอาการเป็นเยอะเจ้าของเจอบ่อยเจอทุกวันเจอทุกคืนเลยอย่างนี้ก็สกอร์พวกนี้ก็จะเยอะนะครับก็จะเป็นตัวประเมินว่าโอเคสุนัขเคสนี้มีปัญหาอัลไซเมอร์ที่ระดับความรุนแรงแค่ไหนนะครับสกอร์เนี่ยการให้สกอร์เนี่ยนอกจากประโยชน์ในการช่วยในการวินิจฉัยแล้วช่วยในการประเมินเรื่องการรักษาด้วยเพราะเมื่อเราให้การรักษาแล้วเนี่ยพบว่าสกอร์หลังการให้การรักษาเนี่ยดีขึ้นไหมคะแนนลดลงบ้างไหมอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับทีนี้นอกเหนือจากการวินิจฉัยด้วยการให้สกอร์แล้วนะครับมันก็ยังมีวิธีการวินิจฉัยอย่างอื่นอีกนะครับเดี๋ยวต้องเกริ่นก่อนว่าการวินิจฉัยในส่วนของตัว Canine Cognitive Dysfunction เนี่ยอาจจะใช้เทคนิคเดียวเนี่ยอาจจะบอกได้ลำบากนะในการฟันธงนะครับคือเราต้องใช้วิธีหลาย ๆ วิธีร่วมๆกันนะครับนอกจากการให้สกอร์ตรงนี้แล้วนะเราอาจจะใช้ในส่วนของการทำ imaging นะครับก็คืออาจจะต้องสแกนสมองดูนะครับเพราะว่า อาการเด่นของตัวสมองหรือว่า pathology หลักของสมองเนี่ยนอกจากการฟอร์มตัวของ amyloid beta แล้วเนี่ยจะเกิดการตายของเซลล์ประสาทเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่มีการตายของเซลล์ประสาทนะครับ ตัวเนื้อสมองก็จะต้องเหี่ยวลงไปน้อยลงไปทำให้มีการแทรกซึมของพวกน้ำในสมองขึ้นมาแทนที่นะครับก็จะพบภาวะที่เราเรียกว่า brain atrophy หรือว่าสมองฝ่อได้นะครับการ detect ในส่วนของตัวการเจอสมองฝ่อเราก็ต้องใช้พวก imaging ต่างๆเช่น MRI หรือว่า CT scan นะครับเป็นตัววินิจฉัยเพิ่มเติมถ้าเกิดว่า clinical sign เราเห็นว่าเป็นแบบนี้แล้วแล้วเราทำ MRI หรือ CT scan ปุ๊บเจอ brain atrophy ด้วยเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยในการวินิจฉัยยืนยันได้ว่าสุนัขเคสนี้น่าจะมีปัญหาเรื่องในส่วนของตัวอัลไซเมอร์หรือว่า CDS ได้นะครับ ทีนี้มันอาจจะมีวิธีอื่นที่พอช่วยในการประกอบการวินิจฉัยได้ด้วยอย่างเช่นบางครั้งสุนัขอาจจะมาด้วยอาการไม่สนใจเจ้าของเจ้าของเรียกไม่ได้ยินนะครับอาจจะเกิดคำถามว่าสุนัขที่เรียกแล้วไม่ได้ยินเนี่ยเกิดจากภาวะที่เขาไม่ได้ยินจริงๆจากภาวะหูหนวกก็คือเป็นการเสื่อมของเรื่องระบบการได้ยินหรืออาจจะเป็นการเสื่อมของสมองที่ ignore หรือว่าไม่สนใจเจ้าของจากภาวะ CDS หรือเปล่านะครับทีนี้การจะเทสว่าสุนัขเนี่ยเขายังมีระบบการรับรู้การได้ยินดีหรือไม่ดีเนี่ยเราก็ต้องใช้เทคนิคพวกกลุ่ม Electrodiagnosis หรือการวินิจฉัยด้วยคลื่นไฟฟ้าเรื่องการได้ยินเนี่ยช่วยในการยืนยันด้วยว่าโอเคเคสนี้สุนัขไม่ได้ยินจากกระบวนการของโรคในระบบการได้ยินหรือว่าเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นจากตัว CDS หรือเปล่านะครับเป็นต้นเพื่อใช้ในการยืนยันอีกทีนึงครับ
แล้วพอเรารู้ว่าสุนัขเป็น CDS แล้วอะค่ะ เราจะมีวิธีการดูแลรักษายังไงบ้างคะอาจารย์
ก็ในส่วนของการดูแลรักษานะครับก็ต้องเกริ่นก่อนว่าปัจจุบันการรักษาในส่วนของตัว CDS เนี่ยก็จะเหมือนในคนก็คือว่าเรายังไม่มีการรักษาที่จำเพาะเจาะจงกับโรคนะครับก็คือยังไม่มีตัวยาไหนที่ให้ประสิทธิภาพในการรักษาที่ดีที่สุดนะในคนก็เช่นกันในคนก็ยังอยู่ในขั้นตอนการศึกษานะครับหายาใหม่ๆหรือหายาตัวที่ใช้ในการแก้ไขพยาธิกำเนิดของตัวโรคนะครับโดยเฉพาะกลุ่มของเซลล์ประสาทที่มีการตายนะครับโดยจะเป็นกลุ่มเซลล์ประสาทที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการเรื่องความคิดความจำพวกนี้นะครับเราก็อาจจะให้ยาในกลุ่มของที่ไปทดแทนสารสื่อประสาทในกลุ่มนี้นะครับหรือว่ารักษาสารสื่อประสาทในกลุ่มนี้นะให้อยู่ในสมองให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับจุดประสงค์หลักของการรักษา กรณีที่เป็นสุนัขเป็น CDS เลยก็คือการ slow down โรคก็คือให้โรคเนี่ย progress ให้น้อยที่สุดหรือให้สุนัขมีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดนะครับเพื่อไม่ให้เซลล์ประสาทเนี่ยมันตายลงไปเรื่อยๆนะครับกระบวนการหนึ่งของการตายของเซลล์ประสาทเนี่ยที่เกิดขึ้นมาจากการฟอร์มตัวของตัว amyloid beta เนี่ยคือการสร้างสารที่เราเรียกว่าสารอนุมูลอิสระนะหรือว่าพวก free radical ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น การตายของเซลล์ประสาทเนี่ยที่มันตายเยอะเนี่ยก็คือจากกระบวนการที่มีสารอนุมูลอิสระที่หลั่งมามากนะครับสารอนุมูลอิสระเนี่ยนอกจากหลั่งมาจากกระบวนการการกระตุ้นจากตัว amyloid beta เองแล้ว อาจจะหลั่งออกมาจากกระบวนการการทำงานของตัวไมโครเกลียในสมองด้วยนะครับไมโครเกลียมันจะเป็นเซลล์ประสาทเป็นเซลล์ชนิดหนึ่งที่อยู่ในสมองหรือในไขสันหลังเนี่ยเป็นเซลล์ก็คือเป็นเซลล์อักเสบชนิดหนึ่งนะครับซึ่งเวลาที่มันถูกกระตุ้นแล้วจากสารแปลกปลอมอย่างเช่น amyloid beta เนี่ยก็มันสามารถกระตุ้นให้ตัวไมโครเกลียเนี่ยมัน active ขึ้นมานะครับแล้วก็สร้างสารพวก free radical หรือว่าสารอนุมูลอิสระพวกนี้ออกมาได้นะก็ทำให้เกิดการตายของเซลล์ประสาทเพราะนั้นหลักการรักษาหลักๆเลยก็คือให้สารต้านอนุมูลอิสระนะหรือว่า antioxidant นะเพื่อช่วยในการชะลอการตายของเซลล์ประสาทพวกนี้นะครับอาจจะไม่ได้แก้ไขเรื่องการสร้างในส่วนของตัวสารอนุมูลอิสระได้อย่าง 100% นะเพียงแต่ว่าเราช่วยในการชะลอหรือช่วยลดความเป็นพิษนะครับของสารสื่อประสาทนะครับของสารอนุมูลอิสระต่อตัวเซลล์ประสาทตรงนี้ได้นะครับที่เหลือก็จะเป็นยาที่ใช้ในการกระตุ้นสารสื่อประสาทอย่างเช่น ยาในกลุ่มของการกระตุ้นอะซิทิลโคลีน neurotransmitter นะครับหรือว่าสารสื่อประสาทในกลุ่มของ นอร์เอพิเนฟรินในสมองนะครับให้มีปริมาณสูงขึ้นเพื่อที่จะช่วยลด clinical sign หรือว่าอาการของ CDS ตรงนี้ลงได้นะครับทีนี้นอกจากตัวกลุ่มของสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็สารกระตุ้นสารสื่อประสาทพวกนี้แล้วก็ยังมีการรักษาร่วมๆกันอย่างอื่นด้วย อย่างเช่นการปรับเปลี่ยนอาหารนะครับอาจจะใช้อาหารที่ เป็นสูตรที่มีสารอนุมูลอิสระ สารต้านอนุมูลอิสระที่เยอะขึ้นนะในอาหารก็จะช่วยชะลออาการตรงนี้ร่วมๆกันด้วยนะครับ หรือการออกกำลังกายสมองนะครับ ถ้าเป็นในคนก็อาจจะให้ฝึกคิดฝึกทำงานเกี่ยวกับตัวเลขอะไรพวกนี้เพื่อที่ให้สมองเหมือนกับเป็นการออกกำลังกายในสมองเป็นต้นนะครับ แต่ในสุนัขเนี่ยการทำพวกนี้อาจจะลำบาก นะครับที่จะให้สุนัขคิดเลขหรือว่าฝึกสมองตรงนี้เราก็อาจจะใช้วิธีการคือปรับเปลี่ยน environment เขานะครับให้เป็นกลุ่มของเป็น enrich environment ก็คือมีเครื่องเล่นอุปกรณ์ให้เขาออกกำลังกาย ให้เขาฝึกการคิดการแก้ไขปัญหาอย่างเช่น เอาอาหารไปซ่อนนะครับเอาอาหารไปซ่อนให้เขาค้นหา นะครับตำแหน่งของอาหารนะครับก็เป็นการช่วยในการฝึกสมองด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็อาจจะใช้ยาในกลุ่มของพวกเพิ่มการไหลเวียนของหลอดเลือดในสมองนะเพราะว่าส่วนหนึ่งคือเวลาที่เกิด amyloid beta ในสมองเนี่ย นอกจาก amyloid beta มันจะไปเกาะที่ตัว เนื้อเยื่อสมองแล้วมันจะไปเกาะที่ผนังหลอดเลือดในสมองด้วยเช่นกันนะเพราะนั้นการไหลเวียนของเลือดในสมองก็จะน้อยลงนะอาจจะต้องใช้ในกลุ่มของยาช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดในสมองนะครับแล้วก็ ไอเดียเลยไอเดียแบบในการรักษาในกลุ่มของอัลไซเมอร์จริงๆเลยคือการ combination ของการรักษาทั้งหมดนะครับร่วมๆกันนะครับก็จะช่วยในการชะลออาการของตัว CDS ในสุนัขได้ครับ
ทีนี้ขอย้อนกลับไปในเรื่องของ antioxidant นิดนึงค่ะ อยากทราบว่า antioxidant ในปัจจุบันนี้เรานิยมใช้ในชนิดไหนบ้างคะ
จริงๆ antioxidant เนี่ยถ้าแบ่งตามหมวดหมู่แล้วเนี่ยมีหลายกลุ่มนะครับมี antioxidant เนี่ยมีหลายกลุ่มมากๆก็คือจะเป็นในกลุ่มของที่ร่างกายมีอยู่แล้วนะอย่างเช่นกลูตาไทโอนนะครับกลูตาไทโอนก็จะเป็นตัวหลักเลยที่ร่างกายสามารถสร้างขึ้นมาได้เองอยู่แล้วนะครับแต่ว่าพออายุเยอะขึ้นนะครับกระบวนการในการสร้างกลูตาไทโอนเนี่ยอาจจะเริ่มเสื่อมลงเพราะฉะนั้นเวลาที่ร่างกายมีสารอนุมูลอิสระเกิดขึ้นนะครับก็ทำให้กระบวนการ detoxify หรือกระบวนการขับสารอนุมูลอิสระด้วยกลูตาไทโอนเนี่ยอาจจะทำงานได้น้อยลงนะเพราะฉะนั้นร่างกายก็ต้องการสารบางอย่างเพิ่มเข้าไปเพื่อจะกระตุ้นทำให้กลูตาไทโอนมาทำงานได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มของ วิตามินต่างๆอย่างเช่นกลุ่มวิตามิน E วิตามิน C พวกนี้ก็เป็นกลุ่ม antioxidant ได้เหมือนกันนะครับหรือว่ายาอาจจะเป็นกลุ่มของพวกโคเอนไซม์ Q10 ซีลีเนียมอะไรพวกนี้นะครับหรือว่ากลุ่มของ ที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาติอย่างเช่นใบแปะก๊วยพวกนี้เป็นต้นนะครับก็หรือว่าสารสกัดจากพวก ชาพวกนี้นะครับก็คือสามารถมีเอฟเฟกต์เป็นตัว antioxidant ได้นะครับนอกจากนี้ก็ยังมีกลุ่มของยาที่เราใช้ในการรักษาโรคอื่นๆก็ยังมีกลุ่มของพวก selegiline เป็นอีกอันหนึ่งที่เราสามารถใช้ได้ในกรณีที่เป็นอัลไซเมอร์หรือว่า CDS นะครับก็เป็นมีเอฟเฟกต์ข้างเคียงคือช่วยเป็น antioxidant ได้เหมือนกันนะครับทีนี้นอกจาก สารที่ผมเกริ่นมาแล้วก็จะมีกลุ่มของ ยาอย่างเช่นยาบำรุงตับ นะครับโดยเฉพาะกลุ่มของซามารินหรือว่าแซมมี่พวกนี้เนี่ยด้วยคุณสมบัติของมันเองมันก็เป็น antioxidant อยู่แล้วนะครับด้วยความที่บำรุงตับมันก็คือต้องการ ความเป็น antioxidant อยู่นี้อยู่แล้วนะครับหรือว่าในท้องตลาดปัจจุบันก็จะมีกลุ่มของพวก nutraceutical ต่างๆนะครับที่มีสารผสมของตัวยาต้านอนุมูลอิสระลงไปด้วยนะก็สามารถศึกษาได้หรือว่าสามารถปรึกษากับสัตวแพทย์ในคลินิกใกล้เคียงได้นะครับหรือว่าผู้แทนบริษัทต่างๆนะครับเรื่องกลุ่มของสารพวกต้านอนุมูลอิสระพวกนี้นะครับ
อาจารย์คะแล้วนอกจากโรค CDS แล้วอะค่ะยังมีโรคทางระบบประสาทอย่างอื่นอีกไหมคะที่มีสารอนุมูลอิสระเกิดขึ้น
ครับก็ถ้าดูจากกระบวนการการเกิดโรคอื่นๆของระบบประสาทที่นอกเหนือจากในส่วนของตัว CDS แล้วจะพบว่าโรคระบบประสาทเกือบทุกโรคนะครับมีการสร้างอนุมูลอิสระออกมาทั้งนั้นนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างที่ผมเกริ่นไปแล้วว่าสารอนุมูลอิสระเนี่ย มักจะสร้างมาจากในส่วนของตัวไมโครเกลียในสมองนะเพราะฉะนั้นกระบวนการของโรคอะไรก็ได้ที่ไปกระตุ้นการทำงานของไมโครเกลียนะครับสามารถสร้างอนุมูลอิสระได้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของเนื้องอกในสมอง นะครับก็กระตุ้นไมโครเกลียทำงานก็มีสารอนุมูลอิสระขึ้นมาเช่นกันนะครับหรือการเกิดภาวะ brain trauma นะครับมีการกระทบกระเทือนสมองหรือภาวะกลุ่มของสมองอักเสบทั้งการติดเชื้อทั้งการไม่ติดเชื้อนะครับพวกนี้กระตุ้นการทำงานของไมโครเกลียทั้งนั้นนะครับแล้วก็ภาวะการขาดเลือดของสมอง นะครับไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของ ischemic stroke หรือว่าเป็นภาวะเลือดออกในสมองพวกนี้นะครับมีการกระตุ้นในส่วนของตัวสารอนุมูลอิสระในสมองทั้งนั้นเพราะฉะนั้นจะพบว่าโรคของระบบประสาทแทบจะทุกโรคเลยนะครับแทบจะทุกโรคเลยมีการสร้างอนุมูลอิสระทั้งนั้นเพราะฉะนั้นการรักษานอกจากเราจะรักษา underlying cause ของโรคนั้นๆแล้วนะครับเราจะต้องรักษาภาวะผลที่ตามมาจาก primary cause นั้นๆด้วยนะครับอย่างเช่นการเกิด brain tumor นอกจากเราจะต้องผ่าตัดแก้ไขเอาตัวก้อนเนื้องอกออกแล้วนะครับสารต้านอนุมูลอิสระก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆในการให้นะครับหรือขบวนการการอักเสบในสมองนะครับนอกจากการให้ยาในกลุ่มของพวกสเตียรอยด์แล้วนะครับสารต้านอนุมูลอิสระก็เป็นอีกอันนึงที่จำเป็นในการรักษาเช่นกันนะครับ
ค่ะสุดท้ายเลยค่ะอยากให้อาจารย์แนะนำเจ้าของที่ดูแลสุนัขแก่หน่อยค่ะว่าเขาจะมีวิธีการดูแลยังไงบ้าง
ในส่วนของตัวสุนัขแก่นะก็ต้อง เกริ่นก่อนว่าเขาอยู่กับเรามานานนะครับเพราะฉะนั้นความผูกพันของสุนัขแก่กับเจ้าของเนี่ยค่อนข้างมีมากๆนะครับเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งเนี่ยเจ้าของก็มีความทุ่มเทนะครับมีความดูแล สุนัขในกลุ่มพวกนี้เป็นอย่างดีเพราะว่าอยู่กันมานานมีความผูกพันนะครับสิ่งหนึ่งที่เราจะสามารถช่วยในการดูแลพวกนี้ได้เลยก็คือการป้องกันนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมเกริ่นไว้ถ้าเกิดโรคเกิดขึ้นแล้ววิธีการรักษาเนี่ยอาจจะยากเพราะว่าเราไม่มีวิธีการรักษาที่เฉพาะเจาะจงที่ได้ผลอย่างเต็มที่ 100% นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาหันมามองถึงเรื่องการป้องกันนะครับอย่างที่บอกไปว่าสุนัขที่ในกลุ่มของ CDS เนี่ย amyloid beta สามารถฟอร์มตัวได้ตั้งแต่อายุ7ขวบ แล้วก็มาแสดงอาการได้ตอนอายุ8ขวบเพราะฉะนั้นการป้องกันการเกิดขึ้นของโรคนี้เนี่ย สำคัญมากๆในสุนัขที่อายุตั้งแต่ก่อน7ขวบขึ้นนะก่อน7ขวบพวกนี้เราสามารถให้ยาหรือว่าให้สารพวกอาหารเสริมหรือว่าสารพวกที่เป็นต้านอนุมูลอิสระได้เลยนะครับได้ตั้งแต่ก่อนที่จะเริ่มแสดงอาการด้วยซ้ำนะสามารถให้ได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าขบวนการการเสื่อมของร่างกายเนี่ยไม่ใช่แค่ระบบประสาทอย่างเดียวนะการเสื่อมของระบบอื่นนะครับก็มีอนุมูลอิสระสร้างขึ้นมาด้วยเช่นกันหรือแม้แต่ภาวะปกติในชีวิตประจำวันของสุนัขเขาเนี่ยในการที่สัมผัสกับสารนู่นนี่นั่นหรือว่าแสงแดดอะไรพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่สามารถกระตุ้นการสร้างอนุมูลอิสระในร่างกายเขาได้อยู่แล้วนะเพราะนั้นสิ่งที่สำคัญเลยคือการป้องกันนะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อเราป้องกันปุ๊บเนี่ยเวลาที่เกิดโรคขึ้นเนี่ยความเสียหายของโรคที่ก่อขึ้นกับระบบประสาทเนี่ยอาจจะรุนแรงน้อยกว่าสุนัขที่ไม่ได้รับการป้องกันมาก่อนเลยก็ได้นะครับเพราะนั้น ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้ความรู้กับเจ้าของในการป้องกันสุนัขให้ดูแลอย่างดีให้เขามีชีวิตยืนยาวอยู่กับเราได้นานๆเนี่ยผมก็อยากจะเน้นเรื่องการป้องกันดูแลตรงนี้มากกว่าครับ
ค่ะ เจ้าของจะมีวิธีการสังเกตยังไงคะว่าสุนัขตัวเองมีความผิดปกติทางระบบประสาทเมื่อไหร่ที่จะพาสุนัขมาตรวจกับสัตวแพทย์แล้วก็สามารถตรวจได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
อาการเด่นๆเลยของภาวะเรื่องการเสื่อมนะครับคือระบบประสาทโรคของระบบประสาทเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าสาเหตุหลักเนี่ยคือเกิดจากอะไรนะครับเพราะฉะนั้นอาการนำหรืออาการแรกๆที่เจ้าของเห็นเนี่ยในแต่ละโรคเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน นะอย่างเช่นกลุ่มของเนื้องอกในระบบประสาทหรือเนื้องอกในสมองเนี่ยอาการแรกๆที่เจ้าของจะเห็นเลยคืออาจจะเป็นอาการชักนำมาก่อนนะครับในขณะที่ของกลุ่มของโรคอย่างของสภาวะสมองเสื่อมอย่างของตัว CDS เนี่ยนะครับก็สามารถเจอได้ในกลุ่มของดูเบลอๆดูงงดูนิสัยเปลี่ยนไปนะครับเริ่มตื่นกลางคืนเยอะขึ้นอะไรพวกนี้หรือพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปพฤติกรรมการขับถ่ายที่เปลี่ยนไปพวกนี้นะก็เป็นอาการแรกๆที่เจ้าของสามารถ จะตรวจจับได้นะครับแล้วก็รู้สึกว่าปฏิสัมพันธ์กับเจ้าของน้อยลงเรียกไม่มาเจ้าของเคยเปิดเข้ามาในบ้านปุ๊บวิ่งไปหาก็เริ่มไม่สนใจเลยพวกนี้นะครับก็จะเป็นอาการเด่นๆที่เจ้าของสามารถสังเกตแล้วก็พามาพบสัตวแพทย์ได้นะครับทีนี้ในการตรวจทางระบบประสาทเนี่ยปัจจุบันก็เราพบว่ามีหลายสถานพยาบาลมากๆนะครับที่มีคุณหมอที่สนใจงานทางด้านระบบประสาทนะครับก็ศูนย์ระบบประสาทของโรงพยาบาลสัตว์เกษตรเนี่ยแล้วเราก็มีรับเคสที่เป็นระบบประสาทอยู่แล้วนะครับของโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนที่นี่นะครับส่วนที่อื่นที่เจ้าของสามารถไปพบได้ที่มีสัตวแพทย์ที่เป็นชำนาญการทางด้านระบบประสาทเนี่ยก็มีอีกหลายที่นะครับที่มีทั้งของเอกชนนะของเอกชนหลายๆที่ก็เริ่มเจอเยอะคุณหมอเริ่มทำงานด้านนี้เยอะขึ้นแล้วก็แถวพวกโรงเรียนสัตวแพทย์ต่างๆนะครับไม่ใช่แค่ที่เกษตรอย่างเดียวนะครับที่จุฬาที่มหิดลเชียงใหม่ขอนแก่นพวกนี้นะครับก็จะมีอาจารย์หรือว่าคุณหมอที่สนใจทางด้านระบบประสาททำงานอยู่เช่นกันก็ใกล้ที่ไหนก็สามารถพาไปพบได้ที่นั่นนะครับนอกจากนี้นะครับพวกเครื่องมือต่างๆนะปัจจุบันเนี่ยด้วยความที่การวินิจฉัยโรคระบบประสาทส่วนใหญ่เนี่ยเรามักจะต้องอาศัยเครื่องมือที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพที่ดีนะครับอย่างเช่น CT scan หรือว่า MRI นะครับปัจจุบันนะครับเราก็จะมีสถานพยาบาลหลายๆที่นะครับทั้งเอกชนทั้งในส่วนของตัวโรงเรียนสัตวแพทย์เองที่มีเครื่องมือตรงนี้เยอะขึ้นนะครับก็ทำให้การวินิจฉัยในกลุ่มของโรคระบบประสาทเนี่ยเริ่มแม่นยำมากขึ้นนะครับแล้วก็การรักษาก็ให้ประสิทธิภาพที่ดีมากขึ้นตรงโรคมากขึ้น
ค่ะวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ VPN Podcast ในตอนนี้ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์นิรุตมากๆเลยค่ะที่มาร่วมแบ่งปันความรู้ให้พวกเราฟังนะคะสำหรับคุณหมอท่านไหนที่สนใจทราบข้อมูลเกี่ยวกับการดูแลรักษาภาวะสมองเสื่อมหรือ CDS หรือว่า Non CDS เพิ่มเติมสามารถเข้าไปได้ที่เพจ Facebook TJ Animal Health ได้เลยนะคะ นอกจากนี้ทางบริษัท TJ Animal Health จำกัดยังมีกิจกรรม TJAH Case Challenge 2020 ที่ให้คุณหมอทุกท่านส่งผลงานการใช้ Activate ในสุนัขและแมวสำหรับเคสที่เป็น Non CDS ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 ตุลาคม ถ้าคุณหมอคนไหนสนใจสามารถติดต่อสอบถามไปยังเพจ Facebook TJ Animal Health หรือสอบถามไปยังผู้แทนจำหน่ายได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะสำหรับการติดตามรับฟังสำหรับใครที่ฟังผ่าน Facebook อย่าลืมกดปุ่ม See First ให้เพจด้วยนะคะ ใครที่ฟังผ่าน YouTube ฝากกดปุ่ม Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยค่ะ และยังมีอีกหนึ่งช่องทางค่ะก็คือ Spotify ฝาก search คำว่า VPN Podcast แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ